สาธุอนุโมทนาบุญครับ เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วนะครับ ในพิพิธภัณฑ์ภูพานนะฮะ
พิพิธภัณฑ์ภูพานครับ พิพิธภัณฑ์ภูพานนะตะมันครับสวัสดีตะมันครับสวัสดีย่ำคำครับตะมันสวัสดีครับผม ตะมัน มารอหลวงตาอยู่ที่เส้นชัยครับ
ค่ะหลวงตาเดี๋ยวหลวงตาค่ะ
ไม่มา
ให้
เปิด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 ทางเปิดทางหลวงตาครับเปิดทาง
หลวงตาครับผมขอบุญนะครับผมมีสี่บุญแล้วหลวงบุญบุญเป็นห้า
อาคารพิพิธภัณฑ์ภูพานนะครับ ที่นี่ครับ อนุโมทนาบุญครับ ซ้ายครับที่พักซ้ายครับ อาคารพิพิธภัณฑ์ภูพาน
นี่อยู่สภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครสภาเกษตรกรจังหวัดสกลนครนะฮะ
สาธุครับผมสาธุครับ
พยายามบอก
ไปทีเดียว ส่งหลวงตาไปนู่นก่อน สาธุหลวงตาให้ผมแล้วสาธุครับผม
ตรงนี้เป็นห้องโถงห้องโล่ง สำหรับทั่วไปเรามีห้องน้ำอยู่ที่ห้องน้ำที่ใกล้ ตรงนี้เป็นที่พันที่สร้างเป็นรูปปั้นครูบาอาจารย์ นะครับเจ้าที่ท่านได้ การศึกษาไว้สองที่ที่นี่ ที่นั่นที่เป็นฐานของครูบาอาจารย์รูปปั้นอาจารย์มั่นอาจารย์เทศ ในนี้ การทำอยู่เราก็เดินไปทางโน้นครับ กลางแจ้ง
การพิจารณาที่ครับ ตรงนี้พิจารณาที่ครับ
ตรงนี้เป็นห้องโถงห้องโล่งสำหรับทั่วไปเรามีห้องน้ำอยู่ที่ห้องน้ำที่ใกล้ ตรงนี้เป็นที่พันที่สร้างเป็นรูปปั้นครูบาอาจารย์ นะครับเจ้าที่ท่านได้การศึกษาไว้สองที่ที่นี่ ที่นั่นที่เป็นฐานของครูบาอาจารย์รูปปั้นอาจารย์มั่นอาจารย์เทศ ในนี้ การ
ตรงนี้ เป็นแดด แรงวิ่งเล่นจะไว ไม่ทนเลย ลองแล้ว ยิ่งแดดยิ่งหนาว
ยกน้ำครับยกน้ำ
พยาบาลเป็นดาวกู้ภัยเนี่ย แม่นจ้าหนูกระโปรงตั้งแต่เช้าจนหอดแรงคือกันเวลาพี่ โอ้
การเมตตากู้ภัยหนึ่ง
ติดตามตั้งแต่เช้าจนฮอดเย็นเหมือนกันเนาะนี่เนาะ เขาได้อยู่ ไม่ได้ได้บอกผมเนาะ
นั่งตรงๆครับนั่งหลังตรงๆนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
สวิงครับขาดหาย ว่าทำที่อยู่ใกล้เป็นรบกวนส่งต่อได้เป็นส่งแปดต่อถึงรถพยาบาลมิตรหนึ่งได้ไหม
พิพิธภัณฑ์ภูพาน เหลืออีก1 กิโลครับ
ไง
แสดงว่ามาได้ไกลแห้งเลย
ผมบอกแล้วมันไม่
ประมาณพี่ว่าประมาณจะโลไหมนี่
ฮะ ใกล้ๆ40อ่ะ
ฮะ
ใกล้40
แปะ40อ่ะเนาะ
โอ้ขวาครับ
เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวานี้ครับ
ขวาอยู่ถนนมาลัย
เดี๋ยวไปเลี้ยวซ้ายอีกที
มีแง่งานหลวงตา
ไปไกลหน่อยครับขอ ไปเลยไปเลยขอครับ
เอาตัดหน้าขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้าอีกหน่อย
เทศธรรมสกลนครดันขึ้นเลยได้ไหมคะดันขึ้นเลยค่ะหลวงตามาถึงแล้วค่ะ
ได้ครับพี่ได้
นั่งตรงๆครับนั่งตรงๆ
เอาเทส
วันนี้อยู่ในเมือง
หน้าทอสามหน้าทอสาม ทางเข้า
โรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาล3ยุติธรรมวิทยานะฮะ
มัธยมศึกษาเทศบาล3
ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นชุมสายโทรศัพท์สกลนคร ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว อีกประมาณ700 เมตร
ตั้มลำซิ่งครับเฟซบุ๊กตั้มลำซิ่งอาของแท้ผู้ติดตามขณะนี้30,000ก็ 38,000กว่าแล้วนะครับ 9,000
แจ้งว30แจ้งว30ส่ง มาเร็วมารับสเปรย์สุดเย็นกับชุด
ถ้าเข้าไปแล้วไม่เล่นเรื่องหวยไม่ใช่ของผมนะพี่น้อง
รถ พยาบาลเมตตาด้วยแบบ เคลื่อนที่เร็วเคลื่อนที่เร็ว
สาธุอนุโมทนาบุญครับ
เคลื่อนที่เร็วมาเอาสเปรย์ที่ รถพยาบาลเมตตา ข้างหน้าเลย
ไม่จับนะครับไม่จับนะครับเดี๋ยวโดนนะฮะ
นี่ พี่น้องผมเนี่ยนะ เป็นอาชีพครับพี่น้องก็ไม่ได้ว่ากันครับ เป็นอาชีพนะครับเป็นอาชีพไม่ได้ว่ากัน พ่อแม่มีอาชีพขายพวงมาลัย
บนวงเวียนเลี้ยวขวาอีกนิดถึงแล้ว
ผมเลยนะครับที่บ้าน ทำงานไม่เป็นพี่น้องนี่ไม่รู้จักทำงาน สนุกด้วยนะครับตรงท่าทางพี่น้อง รู้จักพี่น้องรู้จักสุขภาพนะครับ ผ่านท่าครับรู้จัก ทำมาหาเงินส่งมาหาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอาชีพนะครับ
300 เมตร
ก็ไม่ได้ว่า
600ครับต้องเลี้ยวขวาไปถึงเวที
ไม่ได้ว่า
ครับ พอเราจัดงานลานข้างในประมาณ600 เมตรครับ
บอกนาก็พอแล้วเนาะ อนุโมทนาบุญครับผม เด็กๆของตาก็ไม่ว่านะครับพี่น้อง รู้เลยครับ มอเตอร์ไซค์ขี่ ก็ สำหรับพวงมาลัยครับพี่น้อง ตาท่านก็ว่าเป็นหน้าที่ของท่านครับ เพียงแต่ว่าให้ขายไกลสักหน่อยด้านหน้า เวลาท่านเดินมาใกล้นะครับที่มันไม่งาม ลงหน้ามันนิดหนึ่ง สาธุอนุโมทนาบุญครับผม
สาธุนะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ
น้ำได้เลยนะพี่นะด้านหลังทางน้ำได้เลย
สอบถามในข่ายครับ
พี่น้องชาวจังหวัดสกลนคร
ให้นำสเปรย์ไปให้จุดใดครับ
และก็จังหวัดใกล้เคียงที่มารอกราบขอพรหลวงตาบุญชื่นพยมโทนะฮะ
วางได้เลยพี่นะ
ตอนนี้เราใกล้แล้วนะครับใกล้ที่จะเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ภูพานแล้วครับ
เอาไปให้ ครูบาไก่อยู่ตรงไหนคะ พยาบาลคันไหนที่อยู่กับครูบาไก่เอาไปตรงนั้นเลยค่ะ
ระยะทางวันนี้38กิโล ที่เราบนบ้าน38กิโล ประมาณนั้นว่าจะพี่เนาะ ระยะทางวันนี้หลวงตาให้ธุดงค์ได้38กิโล น้องคนบอกมาที่น้องบอก มาในคอมเมนต์
ถ้าไม่ฟูนะครับ ตาไม่เหยียบ
วันนี้เดิน38กิโล วันนี้38ถ้าเหลือ60กิโล เรา2 วันสบายพี่น้อง วันละ30กิโล โมทนาบุญครับ
ให้ก้มนะครับเงยขึ้นเงยขึ้นเงยขึ้นนั่งตรงๆเนี่ยดูผมเนี่ยนั่งตรงๆนั่งตรงๆนั่งตรงๆ
สาธุครับผม โอ้ยตอนเย็นนี่บรรยากาศดีมากครับ
ขออนุญาตว6ติดตาม01เราจะแวะเข้าพิพิธภัณฑ์ภูพานเลยใช่หรือไม่
แม่ของ เนาะจะทำมาที่อะไร
ถูกครับถูกครับ
ว8ค่ะ
วันนี้เราจะแวะพักจำวัดในพิพิธภัณฑ์ภูพานนะครับ
และทำแต่ละหน้าที่แต่ละงาน
ว2ว8ค่ะ
เดี๋ยว ติ๊กจะเปิดร้อนกว่า
นาทีสุดท้ายจริงๆนะหมื่นหิน
ผู้ภัยทุกท่านทุกนายทุกหน่วยนะครับ
บุญครับฟังได้เลยพี่ฟังได้เลยนะ
ยืนยัน ที่มาไปแล้วครับในพิพิธภัณฑ์ภูพานนะครับ ยังไงแล้วให้
ได้เกียรติได้เลย
อำนวยการจราจร
มีคนท้อง
เข้าพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ61ครับ
ท้องรอลมครับ สาธุครับผม ไม่ต้องก้มกราบนะครับ ดังหนักแน่นมาก
พี่ติงลี่
ครับ
ช่วยผมหน่อย ทำไมเหรอไอ้เรื่อง ผมไม่มีมือแล้ว
อนุโมทนาบุญครับจะถึงแล้วพี่น้องเนี่ย ตัวไหนพี่พี่เนี่ย
เวทีในเวทีเลย
อ๋อต้องหันบอก
น่าจะมี
หลงทางเหรอพี่น้องผมหลง ทางเหรอครับ
น่าจะข้างในครับใน
ท้องฟ้าจำลอง ในการบริหารสิ่งลำพูน จังหวัดพี่น้อง สกลนคร
ขึ้นมาอีกหน่อยครับ
ยกน้ำเลยนะยกน้ำขึ้นด้วยครับนี่แหละ ยกให้หลวงตาข้อให้ทีหลังนี่แม่ยืนออกมาให้หลวงตาข้อให้ สาธุครับผม สาธุอนุโมทนาบุญครับ เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วนะครับในพิพิธภัณฑ์ภูพานนะฮะ
พิพิธภัณฑ์ภูพานครับ พิพิธภัณฑ์ภูพานนะตะมันครับสวัสดีตะมันครับสวัสดีย้ำคำครับตะมันสวัสดีครับผม ตะมัน มารอหลวงตาอยู่ที่เส้นชัยครับ
ค่ะหลวงตาเดี๋ยวหลวงตาหา
เปิด ทางหลวงตาครับเปิดทาง
หลวงตาครับผมขอบุญหนึ่งครับผมมีสี่บุญแล้วหลวงบุญหนึ่งเป็นห้า
อาคารพิพิธภัณฑ์ภูพานนะครับ ที่นี่ครับ อนุโมทนาบุญครับ แล้ว สาธุครับ ซ้ายครับที่ครับซ้ายครับ อาคารพิพิธภัณฑ์ภูพาน
นี่อยู่สภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครสภาเกษตรกรจังหวัดสกลนครนะฮะ
สาธุครับผมสาธุครับ
พยายามบอกให้
ไปทีเดียว ส่งหลวงตาไปนู่นก่อน สาธุ หลวงตาให้ผมแล้วสาธุครับผม
ครับ ตรงนี้เป็นห้องโถงห้องโล่งสลับเข้าไปแล้วมีห้องน้ำอยู่ที่ห้องน้ำอยู่ใกล้ ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สร้างโดยรูปปั้นพระวาจารย์ ครับเจ้าที่ได้ การตาไว้สองที่ที่ ที่ เป็นฐานของครูบาอาจารย์รูปปั้นพระอาจารย์มั่น ที่ ในนี้
การพิจารณาที่ครับ ตรงนี้
หลวงตาก็จะพักที่นี่นะคะเพราะว่า มีห้องน้ำค่ะ
โอ้เราเยอะเลย
เอาพวกเราต้องอยู่ตรงนี้นะครับ ของาน
ญาติธรรมพอก่อนนะครับ
นะ ได้ทำขอวันทั้งหมดครับ
อันนี้นะครับ
ก่อนอยู่ตรงนี้เอา
หลวงตาถึงที่นี่แล้วนะครับไปพวกเรา ให้หลวงตาท่านได้พักนะครับขณะนี้ ไปเราพี่ ไปข้างนอกกันไปดูบรรยากาศข้างนอกกันครับ หลวงตาให้หลวงตาท่านได้พัก หลวงตาถึงตัวท่านนะครับเป็นมาอย่าง พระเอกของเรื่องมาแล้วครับเนี่ย
อ้าว ไม่รู้จักกันซะแล้ว
โมทนาบุญกับพี่น้องญาติธรรมนะครับหลายคนหลายท่าน
แม่
ท่านร่วมส่งหลวงตา ทำบุญด้วยกัน นะครับพี่น้องญาติธรรม
สวัสดีครับ <laughs>
แล้วครับตะมัน
น้ำรถสองคันนี้จะขอไปลงพระธาตุหมื่นหินที่เขาวงได้ไหมคะเพราะว่าวันที่เราลิสต์ไว้ไม่ได้ลง วันที่4จะมีงาน
เยอะแล้วเนาะ
ค่ะ
สองคันคันนี้
คันนั้นไม่เต็ม
ไม่เต็มมันถ่ายจากหกล้อหกล้อมีน้ำไหม
มีอยู่บ่อยู่หกล้อมีอยู่ไปเบิ่งไป
อันนี้ก็อย่าเพิ่งลงสิอย่างนั้นอย่าเพิ่งลง
อย่าเฝ้าลงได้ยินอยู่บ่ว่าจะเฝ้าขนอันนี้เขาจะเอาไปพระธาตุ เดี๋ยวไปพระธาตุ เป็นอย่าง ฮะ ไปนั่งเลยไปถอดเกิบนั่งไปถอดเกิบไปนั่งเหยียดขาออก
เดี๋ยวยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับ สาธุสวัสดีครับ